ดวงปักหลังในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงาน คุณอาจจะไม่ค่อยสมหวัง หรือคุณค่อนข้างจะผิดหวัง หรือคุณค่อนข้างที่จะเครียดกับปัญหาในเรื่องของงานของคุณมากเลยทีเดียว คุณอาจจะคิดที่จะกำลังหาลู่ทางในการก่อร่างสร้างตนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การงานบางอย่างของคุณอาจจะไม่เป็นที่ประสบความสำเร็จมากมายจนเกินไปนัก ทั้งนี้อยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณได้มุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่คุณมีอยู่คุณอย่าคิดวิตกกังวลมากเกินไป เพราะส่วนใหญ่แล้วมันมาจากความวิตกกังวลของคุณมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องของงาน คุณกลัวที่จะงานจะไม่สำเร็จหรือออกมาได้ไม่ดี ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตนเอง ระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น การงานที่คุณได้มุ่งมั่น ตั้งหน้าตั้งตาทำ คุณก็จะประสบความสำเร็จ และเป็นที่ชื่นอกชื่นใจให้กับคุณได้อย่างแน่นอน ในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินพอสมควรคุณอาจจะหมุนเงินไม่ทัน หรือคุณรู้สึกว่าเงินของคุณที่ควรจะได้รับคุณก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่ง ช่วงนี้ก็ขอให้คุณระงับยับยั้งชั่งใจเกี่ยวเรื่องรายจ่ายของคุณ คิดหาหนทางที่จะป้องกันปัญหาในเรื่องของการเงินของคุณในอนาคต เนื่องมาจากว่าคุณมีรายจ่ายค่อนข้างมาก พยายามตั้งสติในการคิดในการวางแผนเกี่ยวเรื่องการเงิน อีกไม่นานคุณจะมีช่องทางในเรื่องของการเงินใหม่ๆเข้ามา คุณจะมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการเงินของคุณได้ดีเลยทีเดียว ในเรื่องของความรัก ความรักช่วงนี้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหน่ายเกี่ยวเรื่องของความรักพอสมควร คนที่มีคู่คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะยังอยากอยู่ตัวคนเดียว อยากอยู่นิ่งๆไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใคร เพราะรู้สึกว่าปัญหาที่ผ่านมาก็วุ่นวายมากพอสมควรแล้ว แต่ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะคุณคิดมากเกินไปหรือกังวลมากเกินไป มากกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความเป็นจริง ขอให้คุณสงบสติอารมณ์ใจเย็นๆเกี่ยวกับเรื่องคู่ของคุณ ในช่วงปลายๆปักนี้ก็จะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ที่จะทำให้คุณและคู่ของคุณได้ปรับความเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นสำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือการเงินมากกว่าในเรื่องของความรัก เพราะคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณไม่ค่อยจะรู้เรื่อง อาจจะยังไม่ใช่เป็นคู่แท้ของคุณ ก็อยากให้คุณอย่าเพิ่งไปโฟกัสหรือตัดสินใจเกี่ยวกับคนที่มีอยู่ตอนนี้เพราะอีกไม่นานก็จะมีคนที่เข้ามาอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ซึ่งคุณอาจจะถูกอกถูกใจได้มากกว่าเดิมก็อาจเป็นไปได้